แต่ในมุมหนึ่งที่เราอยากจะให้แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่าน มีแสดงออกถึงความคิดเห็นว่ารู้สึกอย่างไรที่วันที่น้องเชื่อมจิตเนี่ยไปที่มหาสารคาม แล้วก็มีผู้ใหญ่กราบไหว้กันสองข้างทาง มองมุมนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์เบียร์
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยไอการกราบเนี่ยอาจารย์ยังไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาประเด็น มันอยู่ที่ประเด็นอยู่ที่ความคำสอน
ค่ะ
คำสอนเนี่ยมันน้อมเอียงเทเอียงไปสู่ความเห็นผิด ความศรัทธาความเชื่อความหลงใหลได้ปลื้มในตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งพอเวลามันมีไอความเชื่อความเห็นตัวเนี้ยมันเลยเกิดเหตุให้คนเนี่ยไปเชื่อจริง ๆ ตามที่เขาสอนว่าเขาเนี่ยคืออนาคามีกับชาติมาเกิด หรือเขาได้รับบัญชาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่งมาเพื่อสอนในยุคสุดท้ายเพื่อพาคนเข้าสู่มรรคผลนิพพาน เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า แต่พระองค์บอกว่าตัวแทนของพระองค์คือพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ไม่ใช่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง พระมหากัสสปะเนี่ยอายุตั้ง120 ปีทำไมพระพุทธเจ้าไม่ใช้เป็นตัวแทนล่ะพระอานนท์เนี่ยอยู่ตั้ง120 ปีทำไมไม่ใช้เป็นตัวแทนในการสอน แต่ทำไมถึงมาเป็นเด็กคนหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประวัติพระพุทธเจ้าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพระพุทธเจ้าแต่อ้างเอา มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้คนเนี่ยเชื่อศรัทธา เพราะคนเนี่ยปัญญาน้อย ปัญญาอ่อนกว่าที่จะเข้าใจหลักเหตุผล หรือไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า จึงหลงไหลได้ปลื้มงมงายตามที่เขาเนี่ยสอน คนก็เกิด inner เชื่อศรัทธาจริงๆว่าพระพุทธเจ้าส่งคนคนหนึ่งมา
ค่ะ
เพราะเขาเนี่ยขาดปัญญา ไม่พิจารณาใคร่ครวญไม่โยนิโสมนสิการไม่ใคร่ครวญตามธรรมสุดท้ายเขาก็เลยไปนั่งก้มกราบเพราะคิดว่าเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อาจารย์ไม่เคยไปนั่งฟังคำสอนเขาจริงๆหรือเปล่า
มันไม่จำเป็นต้องไปนั่งฟังก็ได้อาจารย์ฟังเนี่ยนั่งฟังทีวีฟังจากที่แต่ละคนแต่ละคนพูดกันมาเนี่ยอาจารย์ก็พอจะเข้าใจพออาจจะอนุมานได้ว่ามันไม่ได้ตรงเอาแค่คำคำเดียวว่าอนาคามีกลับมาเกิดนี่ก็ล้มหมดแล้วมันไม่มีอะไรถูกต้องตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าส่งมาเกิดส่งมายังไงในเมื่อพระองค์บอกว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้วจะไม่มีใครได้เห็นพระองค์อีกเลยตลอดกาลยาวนาน
อืม
เอาแล้วเขาไปเห็นพระพุทธเจ้าได้ยังไงแล้วเขาคุยกับพระพุทธเจ้าตอนไหนคุยกันกี่โมง
อืม
อย่างเงี้ยคุยกันเรื่องอะไรว่าทำไมถึงถูกส่งมาในการสอนธรรมะตัวนี้ได้เขาจะทำยังไงก็ได้ถ้าสอนเนี่ยสอนไปเลยไม่ได้ผิดอะไรแต่อย่าไปอ้างพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นคนส่งเขาลงมาหรือเขาไปอนาคามีกับชาติมาเกิดเพราะมันขัดแย้งกับหลักคำสอนของพระองค์
ค่ะ ถ้าเขาเชิญอาจารย์ไปลองเชื่อมกับเขาเดี๋ยวอาจารย์จะไปเชื่อมไหมคะจะลองจิ
อาจารย์ไม่มีเวลาว่างอาจารย์ออกบรรยายทำทุกวัน
อืม
ถ้าเขาจะมาเชื่อมก็มาหาอาจารย์ที่บ้านได้อาจารย์ก็อยากจะเชื่อมเหมือนกันว่าจะติดหรือไม่ติดแต่ถ้าไม่ติดขึ้นมาอาจารย์ด่าก็ต้องยอมรับให้ได้นะ
อ่า อ่าฮะ กระโถนลอยก็ต้องรับให้ได้นะ
ก็ต้องรับให้ได้ใช่เพราะว่าอะไรเพราะในเมื่อเขามั่นใจว่าสามารถเชื่อมได้เดี๋ยวเขาก็จะอ้างไปอีกว่ามันต้องมีคนศรัทธามันต้องศรัทธาถึงจะเชื่อมกันติด
เออ ใจมันต้องเปิดก่อนอาจารย์ใจไม่เปิดกับเขามันจะเชื่อมติดยังไง
ก็นั่นน่ะถ้าเชื่อมได้จริงมันก็ต้องเชื่อมได้กับทุกคนสิไม่ใช่เชื่อมกับเฉพาะบางคนที่ศรัทธาตัวเองมันก็ต้องเชื่อมได้กับทุกคนเหมือนธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยมันเข้ากันได้กับทุกคนเพราะมันเป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่จำกัดด้วยกาลเวลาทำของที่คว่ำอยู่ให้หงายออกทำของที่ปิดอยู่ให้เปิดออกได้นี่คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเปิดใจคนต่อให้คนเนี่ยรังเกียจเดียดฉันพระพุทธเจ้าแต่เมื่อได้รับธรรมะชโลมจิตใจปุ๊บเนี่ยเขาย่อมเข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเลยองคุลิมาเนี่ยฆ่าคนตาย999คน
อืม ค่ะ
ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าครั้งเดียวบรรลุธรรมได้เลย
ค่ะ
ไม่ต้องศรัทธาก่อนเห็นป่ะแต่สุดท้ายแล้วเขาศรัทธาเพราะได้ยินได้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นอาจารย์ได้ฟังแล้วทุกวันนี้อาจารย์ยังไม่เกิดศรัทธาเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเชื่อมไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะมันเป็นความเห็นผิดเป็นความเข้าใจผิดของกลุ่มเขา
อืม อ่า ถ้าเกิดในมุมของผู้ปกครองของเชื่อมจิตเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนโพสต์เองหรือทำอะไรเองแอดมินล่ะคะหรือกลุ่มที่ดูแลในกลุ่มตรงนี้เนี่ยที่คุณอ้อติดตามเนี่ยเขาทำอะไรยังไงบ้างอัปเดตเลย
ผิด เหมือนกันในข้อกฎหมายผิดเหมือนกันค่ะสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กกระทำผิดกฎหมายอันนี้ก็ผิดอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งคุณอี้เขาก็ร้องไปเพิ่มอีก2มาตรา
อืม
นะคะในส่วนนั้นเป็นรายละเอียดที่คุณอี้แจ้งทางกองปราบเรียบร้อยแล้วแต่ในมุมของอ้ออย่างที่อาจารย์เบียร์บอกอาจารย์เบียร์พูดไปหมดแล้วที่คนไปก้มกราบที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าแม่น้องบอกว่าน้องเป็นหมาเก้าหัวกลับชาติมาเกิด
อืม
แล้วไปกราบเลยค่ะดิฉันจะไม่คัดค้านเลย
คุณอ้อก็แรง
ก็จริงไงแต่คุณเอาพระพุทธเจ้า
<laughs>
มาแอบอ้างว่าน้องเนี่ยได้รับคำสั่งคำบัญชาจากพระพุทธเจ้าลงมาเพื่อจะเผยแพร่เพื่อจะมาสอนคนเนี่ย นี่ไงเราชาวพุทธเราจะอยู่เฉยหรอเราก็ต้องคัดค้านอยู่แล้วเป็นธรรมดา
ทั้งสองท่านช่วยแนะแนวทางหน่อยว่าจากนี้ควรจะดูแลน้องๆเชื่อมจิตยังไงที่จะไม่ให้กระทบกับชีวิตประจำวันน้องควรได้กลับไปเรียนหรือในทางพระพุทธศาสนาเองควรจะเชื่อหรือควรจะมองและควรปฏิบัติอย่างไรอะจากคุณอ้อก่อนให้อาจารย์เบียร์สรุป
คือในเรื่องของน้องนะคะซึ่งอ้อก็เดินเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกเนี่ยอ้อออกมาเพื่อจะปกป้องเด็กคนหนึ่งอยู่แล้วซึ่งเด็กเนี่ยมีพรบคุ้มครองเด็กอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการเรียนเนี่ยทำไมพ่อแม่ไม่เอาลูกกลับไปเรียนอย่าอ้างว่าเรียนออนไลน์คำว่าเรียนออนไลน์เนี่ยคุณต้องเอาชื่อลูกคุณเข้าระบบนะไม่งั้นน้องจะเลื่อนชั้นไม่ได้แต่คุณแค่ให้ลูกไปเรียนพิเศษตาม
ค่ะ
ที่สอนพิเศษต่างๆแล้วคุณมาบอกว่าให้น้องเรียนออนไลน์แล้วมันไม่ใช่ณตอนนี้ศาลเองก็ยังมีคำสั่งว่าให้พ่อแม่ผลักดันสนับสนุนเรื่องการศึกษาให้กับเด็กแต่คุณยังไม่ทำอะไรเลย
อืม
อันนี้ถือว่าใช้ไม่ได้แล้วน้องจะอยู่ในสังคมต่อไปยังไงถ้าวันหนึ่งพ่อแม่ไม่อยู่แล้วก่อนที่น้องจะโตหรือพ่อแม่อาจจะติดคุกก่อนน้องจะโตเนี่ยน้องจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง
อืม
ถูกไหมคะเราพยายามผลักดันเรื่องนี้ให้เด็กคนหนึ่งได้กลับมาใช้ชีวิตกับสังคมที่มันถูกต้องไม่ใช่ไปทำอะไรที่มันเกินเลยจนผิดกฎหมายไปอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เห็นด้วยแล้วก็ฝากหน่วยงานภาครัฐตอนนี้พวกอ้อพวกอี้เนี่ยทำได้ก็คือในระดับหนึ่งแต่ทุกอย่างนะคะที่กลุ่มนี้จะหยุดได้ก็ต้องเป็นหน่วยงานภาครัฐอย่างพมจ.อย่างสำนักพุทธอย่างกองปราบอีก3องค์กรนี้3หน่วยงานนี้ต้องขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันแล้วก็ทำอะไรสักทีเถอะที่หยุดการกระทำของคนกลุ่มนี้ตอนนี้เขาก็เริ่มขยายฐานลูกค้าไปสู่วงการเอเลี่ยนไปสู่วงการยานอวกาศเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อาจารย์เบียร์คะคนที่จะฟังรายการนี้อยู่เนี่ยควรจะตาสว่างยังไงบ้างหรือไม่หยุดการเชื่อการฟังการเชื่อมยังไงบ้างคะ
คือพระพุทธเจ้าสอนแล้วว่าเวลาได้ยินได้ฟังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าพึ่งรับรองอย่าพึ่งคัดค้านเอาไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักไว้ในหมวดอื่นก่อนว่าเข้ากันได้อย่างดีหรือเปล่าถ้าเข้ากันได้อย่างดีแสดงว่าสิ่งที่เขาสอนอยู่มันถูกต้องแต่ถ้าขัดแย้งกันไปโดยประการอื่นแสดงว่าเขาจำมาผิดให้ละทิ้งคำนั้นเสียสิ่งที่เขาสอนอยู่เนี่ยมันตรงกันข้ามกับหลักคำสอนทั้งหมดดังนั้นไม่ควรฟังควรละทิ้งเสียคนไทยเราเนี่ยชาวพุทธเนี่ยควรอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวโดยส่วนเดียวในพระพุทธเจ้าของตัวเองไม่ใช่ไปงมงายไร้สาระตามกระแสตามความเชื่อของใครคนใดคนหนึ่งสิ่งสำคัญที่สุดในกรณีนี้เป็นบทเรียนว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยควรจะต้องตักเตือนสั่งสอนห้ามลูกเสียจากความบาปทั้งปวงห้ามลูกเสียจากความเชื่อผิดความเห็นผิดทั้งปวงไม่ใช่ให้พ่อแม่เนี่ยไปฟังลูกแล้วก็ให้ลูกเนี่ยพูดอะไรพ่อแม่ก็เอออตามลูกคนที่มีวุฒิภาวะมากที่สุดคือคนเป็นพ่อเป็นแม่ คนเป็นพ่อเป็นแม่ควรนำคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างถูกต้องบอกแม้ลูกจะบอกว่าเฮ้ยฉันตัวหนูเนี่ยพระพุทธเจ้าส่งมาพ่อแม่ก็ต้องบอกว่ามันไม่มีนะลูกมันผิดหลักคำสอนพระพุทธเจ้านะลูกต้องตักเตือนเขาต้องบอกสอนเขาต้องแนะนำเขาในหลักคำสอนอย่างถูกต้องต้องมีหลักเกณฑ์หลักการในการอิงหลังไว้ก่อนเพื่อให้ลูกเดินสู่หนทางที่ถูกต้องตามหลักคำสอนจะได้มีชีวิตเป็นปกติในการใช้ชีวิตในทางโลกในฐานะของเด็กคนหนึ่งอย่างถูกต้องดังนั้นฝากถึงพ่อถึงแม่ให้ตั้งสติสัมปชัญญะอย่าเอออตามลูกให้อยู่บนหลักเกณฑ์หลักการหลักเหตุผลไม่ใช่เชื่อฟังเพียงเด็กคนใดคนหนึ่งตัวเองต้องเป็นผู้นำเด็กไม่ใช่ให้เด็กเป็นผู้นำตัวเราเพราะนั้นฝากเรื่องนี้สำคัญที่สุด
แต่ถ้าเขาบอกว่าอาจารย์เบียร์บุญบารมีไม่ถึงเลยเชื่อมกับเขาไม่ได้อาจารย์จะตอบยังไงคะ
ก็แล้วแต่เขาอันนั้นจะเป็นเรื่องบารมีเขาบารมีใครก็แล้วแต่แต่อาจารย์ก็มั่นใจว่าตัวเองเขามีบารมีเพียงพอไม่งั้นอาจารย์จะสามารถดึงคนมากมายที่มีความเห็นผิดเนี่ยก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้องได้ยังไงอย่างน้อยก็มีบางกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มเชื่อมจิตของเขากลับมาหาอาจารย์ก็มีหลายคน